สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชม วันนี้ตอนเย็นๆนะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่สบายๆท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาแนะนำกันนะครับ เห็นที่อยู่ด้านข้างๆผมไหมครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับ มีลักษณะพิเศษคือใบด่างดอกสวยนะครับ ดอกสีชมพูอ่อนๆท่านผู้ชม และเป็นสมุนไพรในการแก้อาการเกี่ยวกับบำบัดอาการปวดข้อนะครับ บำรุงเลือดของเราเนี่ยท่านผู้ชมบำรุงโลหิตนะครับ ด้วยการใช้ใบต้มดื่ม และที่สำคัญนะท่านผู้ชม ก็คือแก้อาการ ปวดท้องนะครับ ก่อนก่อนที่คนท้องนี่จะคลอดท่านผู้ชม และเป็นสมุนไพรที่ลดอาการปวดท้องต่างๆนะครับ ลดไข้นะครับ ขับเสมหะ ขับปัสสาวะได้ดี ใบอ่อมแซบท่านผู้ชม และสมุนไพรที่ผมจะต้องแนะนำอีกชนิดที่สองนะครับ วันนี้ เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ก็คือนะครับว่านมหาการท่านผู้ชม ว่านมหาการนี่เป็นสมุนไพรนี้ทำเป็นชาชงดื่มนะครับ แล้วก็นะครับเอามาเอาใบนี้แหละท่านผู้ชมเอาใบก็ได้หัวก็ได้ ถ้าถ้าถ้าประเภทมีหัว เราก็จะเอามาต้มดื่มนะครับ เราจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นใบ เราก็จะมาแก้อาการ เจ็บคอ ลดอาการเป็นไข้นะครับ และชนิดที่สามสำหรับการเรียนรู้วันนี้นะครับ เป็นห้องเรียนรู้สบายๆตอนเย็นๆท่านผู้ชม ก็คือเลมอน เลมอนบาล์มนะครับถ้าหากท่านใดนะครับ นอนหลับยากท่านผู้ชม มันช่วยผ่อนคลาย ถ้าธุรกิจสปา ก็เอาไปแช่กับน้ำที่เราจะนอนแช่อาบ และจะทำให้มีอาการผ่อนคลายท่านผู้ชมเลมอนบาล์มติดตามไปชมว่าวันนี้สมุนไพรที่ เราจะมาพูดกันนะครับ สามชนิดท่านผู้ชมในห้องเรียนรู้ กับธรรมชาติโจฮักนะสารคามนะครับ นี่แหละครับ สมุนไพรที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับ แล้วก็อยู่ ต่อหน้าท่านผู้ชมนะครับ สมุนไพรที่วันนี้ที่เรามานำเสนอกันก็คือ ใบอ่อมแซบด่างนะท่านผู้ชม ใบอ่อมแซบด่างเนี่ยเขามีอะไรที่ โดดเด่นก็คือดอกนะครับทำเป็นไม้ดอกไม้ประดับก็ได้ท่านผู้ชม เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่แบบว่าเลื้อยไปตามพื้นดินนะครับ ก็จะเป็นพุ่มสวยนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับ ดอกสวยมากนะครับ วันนี้ก็ได้นำเสนอนะครับ ว่าวันนี้เราก็จะเอาส่วนใดๆเอ่ยสำหรับในการบำรุงเลือดนะครับ แก้อาการปวดตามข้อนะท่านผู้ชม อ่ะเรามาพูดกันเลยนะครับ ดูไปด้วยนะครับ แล้วก็คุยกันไปด้วยอ่าสมุนไพรที่ผมจะมาแนะนำวันนี้สำหรับอ่อมแซบด่างเนี่ยสรรพคุณที่เราจะมาพูดไม่ต้องมากมายหลายความท่านผู้ชม ก็คือเราจะเอาใบนะครับ ใบนี้ก็คือไปต้มนะครับทำเป็นชานะท่านผู้ชมก็เอาไปตากแห้งนะครับ ใบเข้าไปตากแห้งแล้วทีนี้เราก็จะเอาชงทำเป็นชาก็คือเอาสักประมาณ สองถึงสาม ใบนะครับ แล้วก็ทิ้งลงแก้วนะครับแล้วก็เอาน้ำร้อนใส่นะครับก็จะแก้อาการปวดตามข้อได้ท่านผู้ชม นี่ก็คือสมุนไพรที่สวยงามนะครับแต่เราก็มาแนะนำกันนะครับสำหรับ สมุนไพรอ่อมแซบใบด่างนะครับ เอาทีนี้เราก็จะมาพูดถึงระหว่างดอกกับใบท่านผู้ชมในการที่เราจะเอาไปทำชาชงดื่มหรือต้มกินนะครับเราก็มาแนะนำเรื่องดอกของดอกเขานะครับดอกสวยงามมากท่านผู้ชมดูดิ นะครับ แล้วใบด้วยนะครับว่าเอาไปทำอะไรแก้ไข้นะครับและก็แก้อาการ เจ็บท้องนะครับท้องอืดท้องเฟ้อผู้หญิงที่เขาจะคลอดบุตรเนี่ยก็สามารถเอาไปต้มกินได้นะครับระหว่างดอกนะครับแล้วก็ใบคือก็ทำเป็นชาได้ท่านผู้ชมจะทำให้ ผ่อนคลายในการ เจ็บเจ็บปวดท้องก่อนคลอดนะครับอันนี้เหมือนกันนะครับผม อ่าและถ้าหากท่านใดนะครับมีอาการปวดปวดตามข้อต่างๆนะครับตามร่างกาย ก็ใช้ใบในการทำชงชาดื่มนะครับ ชุดนี้นะครับต่อไปในอนาคตเนี่ยโจก็จะทำเป็นชาชงดื่มนะครับ สำหรับ ชาสมุนไพร ใบอ่อมแซบและก็ดอกอ่อมแซบนะครับ อ่าผมก็จะให้ท่านดูบรรยากาศนะครับว่าสวยงามแค่ไหนท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็คือดอกเขายังไม่เป็นสีชมพูนะครับดอกเขาจะสีขาวก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับเวลามีอายุที่เวลาที่เนิ่นนานมาก็จะเป็นสีชมพูนะครับสวยงามมากท่านผู้ชม อ่ะเราก็จะดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสมุนไพรในการแก้ไข้ ลดอาการเจ็บปวดท้องนะครับแม้แต่ท้องอืดท้องเฟ้อเลอจุกเสียดนะครับ เราก็ใช้สมุนไพรที่อยู่ในครัวเรือนของเราและเป็นไม้ประดับที่สวยงามนะครับแต่ถ้าทำการตกแต่งร้านนะครับตกแต่งร้านก็คือว่าสวยงามมากท่านผู้ชม สำหรับอ่อมแซบ ใบด่างนะครับ ดอกสวยด้วยนะครับ อ่าเนี่ยถ้าถ้าจัดอยู่ในไม้กระถางนี่ก็จะสวยงามมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านไปทำความรู้จักกับนะครับ ว่านมหาการนะท่านผู้ชมวันนี้ว่านมหาการก็จะนะครับ เกี่ยวกับลดอาการลดไข้นะครับแผลกดทับนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สมุนไพรที่สองนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ เรามาทราบกันเลยว่าวันนี้สมุนไพรชนิดนี้ก็สามารถทำเป็นชาได้ที่ชื่อว่า สมุนไพรว่านมหาการท่านผู้ชมจริงๆแล้วสมุนไพรว่านมหาการเนี่ยมันก็จะมีทั้งนะครับพันธุ์ที่ มีหัวและก็ไม่มีหัวนะครับพันธุ์นี้ไม่มีหัวนะท่านผู้ชมเขาจะออกใบลายๆนะครับแต่วันนี้โจก็จะมาเสนอนะครับเกี่ยวกับว่าเอาใบของเขานะครับทำเป็นชาชงดื่มแก้อะไรอ่ะเรามา ทราบกันเลยท่านผู้ชม เขาเอาจะเอาใบเนี่ยทำเป็นชาชงดื่มในการ ขับพิษร้อนถอนพิษไข้ถ้าหากคนใดเป็นไข้นะท่านผู้ชม เราก็เอาใบนะครับไปตากแดดให้แห้งนะครับหรือเอาใบสดก็ได้นะครับ แต่ว่าที่จริงนะครับเอาใบสดๆอย่างเงี้ยเราก็จะเอาประมาณสัก สองสาม ใบนะครับในการต้มน้ำก็ประมาณนะครับหนึ่งลิตรนะครับผมหนึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรครึ่งนะครับต้มน้ำเดือดนะครับสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีน้ำเดือด เราก็กินนะครับขณะอุ่นๆครั้งละประมาณหนึ่งแก้วเช้ากลางวันเย็นนะท่านผู้ชมอาการที่เป็นท่านเป็นไข้อยู่แบบว่าเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนนะครับ ก็จะหายไปนะครับ นี่แหละนะครับเราทำเป็นชาชงดื่มใบสดก็ได้ใบแห้งก็ได้ท่านผู้ชม เอาละนะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับแผลกดทับท่านผู้ชม คือทำไมถึงบอกว่าแผลกดทับถ้าคนที่นอนนะครับ คนป่วยเนี่ยนอนในท่าเดิมๆก็จะมีแผลนะครับเราก็จะเอาไอ้พวกเนี้ยนะครับใบเนี่ยใบสดๆล้างน้ำให้สะอาดขยำขยำแล้วก็ ไปกดตรงบริเวณแผลนะครับเขาก็จะดูดหนองดูดดูดความเจ็บปวดคลายความเจ็บปวดลงได้นะครับแผลกดทับอาการก็จะดีขึ้นนะครับ นี่ก็คือสมุนไพรที่มาแนะนำวันนี้นะครับ สำหรับนะครับ ว่านมหากาฬท่านผู้ชมอันนี้เขาก็มีดอกสวยนะ เนี่ยดอกสีเหลืองนะครับว่านมหากาฬ ส่วนใบนี้ก็จะออกเป็นใบลายๆท่านผู้ชมดูชัดๆนะครับ ใบลายๆแล้วก็ใต้ใบก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นพืชอวบน้ำนะครับ แล้วก็ดูดแผลกดทับดูดหนองได้ดีมากนะครับสำหรับว่านมหากาฬท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดูนะครับสมุนไพรที่อยู่ทางด้านโน้นนะครับก็คือนะครับเลมอนบาล์ม ซึ่ง มีประโยชน์มากมายท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสมุนไพรชนิดที่สามนะครับก็คือสมุนไพรที่ กลิ่นนะครับกลิ่นเฉพาะตัวของเขาก็คือกลิ่นกลิ่นตะไคร้เลยท่านผู้ชมอันนี้กลิ่นกลิ่นแรงเหมือนตะไคร้เลยนะครับทีนี้เราก็จะมาทำความรู้รู้จักกันนะครับว่าเขาชื่ออะไรเลมอนบาล์มนะครับเลมอนบาล์มเนี่ยเป็นพืชตระกูลสะระแหน่นะท่านผู้ชมแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับมีสรรพคุณที่มากมายนะครับอ่ะผมจะซูมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วว่าเป็นอย่างไรนะครับเลมอนบาล์มท่านผู้ชมก็คือเวลาเราจะตัดกิ่งปักชำเราก็ตัดอย่างเงี้ยแล้วก็ไปปักชำได้เลยนะครับ งอกงอกงอกได้ได้ดีนะครับสำหรับอ่าจะทำเป็นนะครับ ไปทำแบบควบแน่นก็ได้นะครับ ก็จะติดได้ง่ายนะครับ อันนี้โจก็มีจริงๆแต่ก่อนมีหลายกระถางนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ แต่ว่าเขามีคุณค่ามาก เอาละเรามาพูดถึงนะครับ ธุรกิจสปาท่านผู้ชม ธุรกิจสปานี้ทำยังไงนะครับ ก็คือเวลาเราอยู่ในอ่างนะครับ เราจะอาบน้ำแล้วก็ผ่อนเพื่อผ่อนคลาย ธุรกิจสปานี้เขาจะใช้เยอะท่านผู้ชมเกี่ยวกับสมุนไพรเลมอนบาล์มนะครับ เพราะว่ามันช่วยทำให้ผ่อนคลายความตึงเครียด ถ้าหากท่านใดที่มีอาการเครียด มากๆนะครับ อันนี้ก็คือเอาลงในอ่างนะครับ สักประมาณสัก สองสาม ยอดท่านผู้ชม สักพักหนึ่งท่านก็จะคลายนะครับ คลายความกังวล คลายเครียดได้นะครับ เป็นสมุนไพรคลายเครียดนะครับ ได้อย่างดีนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ทำงานนะครับ คิดตรากตรำทำงานหนักนะครับ แล้วก็เครียดหลายๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะว่าเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นพิษของโรคภัยโควิด ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม เราก็ใช้สมุนไพรเลมอนบาล์มนี้นะครับสำหรับวันนี้เป็นการแนะนำแล้วก็นำเสนอนะครับ ทีนี้นะครับมีความที่สรรพคุณชนิดหนึ่ง ที่ที่แขนงหนึ่งที่โจต้องมามาบอกกันนะครับ เป็นอย่างไร เราก็เอาสมุนไพรชนิดนี้ไปตากแดดให้แห้ง หรือต้มใบสดก็ได้ท่านผู้ชม ประมาณสักสองใบนะครับสองใบถ้าใบแห้งก็ประมาณสอง สองใบสามใบก็ได้นะครับ ในการเอาใส่ในแก้วนะครับทำเป็นชาชงดื่มนะครับ แล้วก็เพื่อผ่อนคลาย ถ้าหากท่านใดที่นอนหลับยากนะครับ ก็ทำให้ท่านหลับสบายปุ้ยเลยท่านผู้ชม เลมอนบาล์มนะครับ ทีนี้เรากินนะครับกินอ่าก่อนนอนนะครับ แล้วก็อ่า ตอนเช้าก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ซีเรียสมากมายท่านผู้ชม อันนี้โจก็จะทำการปักชำขยายพันธุ์เขานะครับ เลมอนบาล์มนะครับ ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าคนเราทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเรื่องของเงินทอง เรื่องของเราต้องรู้จักป้องกันนะครับ เรื่องโควิดนะครับ เป็นความที่ตระหนกนะครับ ตกใจและ วิตกมากในเรื่องนี้นะครับ เราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการช่วยอาการแก้อาการผ่อนคลายนะครับ ช่วยทำให้ท่านนอนหลับสบายท่านผู้ชมทำเป็นชาชงดื่ม ได้สบายเลย ธุรกิจสปาต้องมีไว้สำหรับเลมอนบาล์มนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม เอาละท่านผู้ชม วันนี้ก่อนจากกันนะครับ วันนี้โจก็ฉายเดี่ยวนะครับ ส่วนคนสัญจรอยู่ฝั่งโน้นนะครับ วันนี้ก็คือฉายเดี่ยวนะครับ เราก็มาให้รู้ว่าธรรมชาตินะครับ เกิดมากับเรา เราจะสร้างมันหรือเปล่า เราอยู่กับธรรมชาติและก็ให้เข้าใจนะครับ และจิตใจเราก็ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบงานการใดๆก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านนะครับ มีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับ เราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ โควิดนี้ก็จะหายไป ถ้าเรานะครับมีการป้องกันและทำความเข้าใจกับโควิดนะครับแต่สำหรับสมุนไพรที่ผมวันนี้แนะนำเสนอก็คืออ่อมแซบใบด่างนะครับอ่อมแซบใบด่างเนี่ยมีสรรพคุณแก้ไข้นะครับอาการปวดข้อแล้วก็ บริ อาการเจ็บท้องนะครับท้องอืดท้องเฟ้อก็ใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการทำเป็นชาชงดื่มนะครับหรือต้มดื่มก็ได้ท่านผู้ชมส่วนนะครับสมุนไพรที่สองที่โจมาแนะนำกันก็คือนะครับว่านมหาการว่านมหาการก็เกี่ยวกับแผลกดทับนะครับถ้าหาก แฟนคลับหรือคนใดก็แล้วแต่ที่นอนกดทับนะครับไอ้ที่นอนท่าเดิมๆและทำให้มีแผลเราก็ใช้ใบของว่านมหาการเนี่ยนะครับล้างน้ำให้สะอาดขยำขยำนะครับแล้วก็กดไว้นะครับเขาจะช่วยดูดนะครับความเจ็บปวดดูดหนองดูดอะไรเข้าไปท่านผู้ชมและแผลนั้นก็จะแห้งเร็วนะครับอันนี้ก็คือ นะครับว่านมหาการและเป็นสมุนไพรถอนพิษร้อนนะครับอาขับพิษไข้ได้ดีนะครับว่านมหาการส่วนนะครับที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้ท่านผู้ชมก่อนจะจากกันนะครับ ก็คือนะครับเลมอนบาล์มท่านผู้ชมสำหรับห้องเรียนธรรมชาติวันนี้ ถ้าหากท่านใดมีอาการปวดหัวนะครับตึงเครียดนะครับเราต้องการผ่อนคลายร้านสปากิจการสปานะครับต้องมีเลมอนบาล์มนะครับหรือถ้าหากใครจะทำเป็นชาชงดื่มเราก็ใช้เลมอนบาล์มนี่แหละท่านผู้ชม สองถึงสาม ใบนะครับ ชงกับน้ำร้อนนะครับแล้วก็กินขณะอุ่นๆนะครับก็จะทำให้ผ่อนคลายช่วยแก้อาการนอนไม่หลับทำให้หลับสบายปุ้ยเลยท่านผู้ชม จากโจฮักนะสารคามนะครับสวัสดีครับ